เย้กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับผมกับ เค พี LIVE สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอ เมื่อกี้เราเมามอยกันอย่างสนุกสนานเลยวันนี้เราจะมาเมามอยกันต่อกันสิบคนครับผมแต่มาประเด็นแรกกันดีกว่าพี่หมิว
อืม อ่ะโอเคประเด็นแรกของเราค่อนข้างจะสดแสบซีดจริงๆถามน้องพลอยเลยวันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงน้องพลอย
อ่าฮะ ใช่แล้วพอนั่งเงียบอยู่ข้างหลัง
คิดไงบ้างกับประเด็นที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรน้องแพทอยู่แล้วอยู่แล้วเออเมื่อวันรายการที่วันเสาร์เนี่ยเราได้ดูปะ เทปคราวที่แล้วเนี่ยได้ดูแบบหลายฝ่ายโจมตีมาแรงมากๆรู้สึกยังไงหลังจากที่เราได้ดูแล้ว
ก็ตอนนี้รู้สึกโอเคค่ะจริงๆมันก็เป็นประเด็นเดิมๆอะค่ะที่คนพูดถึงก็อยากจะให้มันผ่านไปได้แล้วเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรกันแล้วค่ะตอนนี้เราสี่คนก็
อืม
อืมตอนนี้ทุกคนโอเคแล้วคือพี่ๆสิบคนคือก็คุยกับน้องๆปกติทุกคนรักกันเหมือนเดิม
เรามีตอนเข้าบ้านไปเรามีคือมานั่งเปิดใจกันสิบคน
ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็ มาพูดว่าเออเป็นอะไรความเข้าใจกันแล้วก็ตอนนี้ก็ทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อย
อืมอืม
ใช่ครับ
อืม
ก็คือ เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิม
ใส่สะอาดจะไม่มีการแบบสาดใส่สีกันต่อจากนี้
อ่าฮะ
คือตอนแรกๆก็อาจจะเป็นการที่เราเราเราไม่เข้าใจกัน
ครับ
แล้วก็ไม่พูดกัน
อืม
แต่ตอนนี้ก็เออถ้าไม่ชอบกันไม่ชอบกันเรื่องไหน
อืมได้คุยแล้ว อ่า
ไม่เข้าใจกันยังไงก็คุยกันตรง
อืม เคลียร์กันเลยเนาะมันเหมือนเป็นการปรับตัวเข้าหากันมากกว่าเพราะทุก
โอเค
ๆช่วงปรับตัวเข้าหากัน
คนต่างที่ต่างอะไรอืม
ใช่
อือฮึ
ใช่แล้ววัยจริงๆนะวัยของเรากับวัยของน้องมันต่างกันมาก
อืม อืมเข้าใจน้องมันวัยฮอร์โมนใบเดียวกัน
อืม เหรอ <laughs> ฮอร์โมนหมดไม่ใช่เหรอครับนั่นเนี่ยไม่ใช่
เพชรยังไงคะ ได้ค่ะ
เราแกนผมให้กับพี่
เราเล่นครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามารับสายกันดีกว่าตอนนี้สายไหม้มากแล้วจริงๆนะฮัลโหลเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยเสียงเบาจังเลย
ค่ะ
พูดดังๆหน่อยครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะตะโกนหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
สาค่ะ
จ้ะ
จ๋า อาจ๋าจ๋ามีอะไรอยากจะบอกพี่พี่ เค พี เอ็น คะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แต่ว่า เออ เชียร์อาร์มเป็นพิเศษค่ะ
อ่า อาวันนี้อากี่คะแนนแล้วเนี่ยถามอาร์มก่อนเลย
ก็อยากบอกว่าให้สู้ๆต่อไปค่ะ
เออวันนี้อาร์มเยอะนะอาร์ม
อยากบอกว่าให้สู้ๆต่อไปไม่ต้องท้อค่ะทำดีที่สุดติดตามมาตลอดแล้วก็โหวตให้ตลอดเลยค่ะ
เอ้ ย แหมถ้าทำได้นี่อาร์มจะเขมือบทีวีเข้าไปแล้วนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบา
ค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
ครับ รับสายต่อไปเลย
โอเค เอา รับสายก่อนโหสายเยอะเวอร์ฮัลโหลฮัลโหล
ครับฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ
น้องตาวค่ะ
น้องตาวเหรอฮะ
ค่ะ
ตาว
ครับน้องตาวเชียร์ใครเป็นพิเศษเอ่ยปีนี้
พี่อาร์มค่ะ
เย้ ชนะเลิศวันนี้อาร์มชนะเลิศ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอามจ้างอามจ้างไปเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้อามาเข้ารายการคนเดียว
อ่ะอยากอยากอยากบอกอะไรใครเป็นพิเศษไหมคะน้องตาว
อยากบอกพี่อาร์มว่ารักนะคะ
โอ้ โอ้ย อาร์มทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ยทำไมเสน่ห์แรงจริงๆเลย
อาม อามทำไมเสน่ห์แรงจังอ่ะ
เออ
สักยันต์มากี่แถวคะอามขา
ปากเสน่ห์ <laughs>
เก้า
ไม่มีค่ะแค่ปากหวานค่ะ
อ่าโอเคเตาเตาอยากฝากบอกอะไรเอ่อ เค พี เอ็น ที่เหลือบ้างไหมคะ
เออให้กำลังใจคนอื่นนิดนึงไหม
เออ
ทีมสีน้ำเงินก็ได้
อยากบอกว่าขอให้พี่ เค วี เอ็ม ทุกคนสู้ๆนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ โอเค อีกหนึ่งสายครับผมสายสุดท้ายสวัสดีครับ
อีกหนึ่งสาย
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อนลินทร์ครับ
ณเลน
นรินทร์นะฮะ
ครับ
อ๋อ
เป็นอะไรกับณเดชน์ป่ะคะ
เขาจะถามว่าเชียร์ใคร
<laughs> เป็นเป็นน้องชายณเดชน์ครับ
อ๋อ
อ๋อ
สาบานสิคะสาบาน เฮ้ยมาทายกันคราวนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงแน่นอน
แล้วผู้หญิงอ่ะ
สีน้ำเงินด้วย
ผู้ชายแล้วผู้ชาย โอเค
เหรอ
เออ
เอา
น้อง อะไรนะอะไรนะพูดอะไรนะ
คำศัพท์มันดูคุ้นๆ
อ่ะโอเคณเดชน์คะทายมาเลยเอ้ยไม่ใช่เชียร์ค่ะเชียร์เชียร์ใครคะ
อ๋อเชียร์พี่ลูกเกดครับ
เอ
เห็นไหมผมทายถูกผมทายถูก
อ มันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรยังไงทำไมถึงเชียร์ลูกเกด
ทำไมถึงชอบลูกเกด
พี่พี่ลูกเกดแต่ว่าทั้งสวยแล้วก็ร้องเพลงเพอครับเหมือนดาราเลยแต่ร้องเพลงเพอดี
เออเอาสิเอาสิ
เดี๋ยวลูกเกดจะไปหาถึงที่เลย
อ้าวหายไปเลย
ณเดชน์ไปแล้ว
สงสัยจะหลุด
ฟินไงเห็นลูกเกดสะบัดผมทีฟินเลย
ฟินแล้วได้คุยแล้ว วางสายเลยตอนนี้
ผมห้ามใจตัวเองไม่อยู่จริงๆ
ฮัลโหลขอสายที่ฝัน
ได้แล้ว ฝันไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะลูกนะ
อ่ะโอเควันนี้เราคุยเขาเรียกว่าคุยสายหอมยังอยู่ฮัลโหลหนึ่งสองสามโทรศัพท์มาค่ะฮัลโหล ไปยังคะณเดชน์
ฮัลโหล
นี่ ได้ยินไหมครับ
ดินค่ะอ่ะมีอะไรจะพูดอีกไหมให้หนึ่งประโยคสุดท้ายก่อนล่ำลากันไปในวันนี้
ได้ยินครับผม
อ๋อก็จะบอกว่า KPN ปีนี้สนุกมากครับจะตามไปเชียร์ทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็พี่ลูกเกดสู้ๆนะครับ
โอเค นี่ลูกเกดสู้ๆนะคะน้องบอกมา
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะโอเค
โอเค
อ่ะโอเคก็สำหรับหลายๆสายที่จ่อโทรเข้ามาเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปวันพรุ่งนี้จนถึงวันศุกร์ยังมีให้สดแสบจริงอีกแน่นอนแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาถามไปดีกว่าสำหรับโจทย์เพลงในอาทิตย์หน้า
ครับผม ใช่แล้ว
กับโจทย์ธีมที่ว่า
ลูกทุ่งลาสเวกัสนั่นเอง
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างลูกทุ่งลาสมันหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรในน้องๆลองอธิบายสิ
มันยังไงมันต้องแบบ เออ นิดนึงนิดนึง
ลูกทุ่งอยู่แล้วแน่นอน
แล้วลาสเวกัสนี่คือแบบว่าเป็นลูกทุ่งที่แบบว่า
อ่ะฮะ
หรู
ทันสมัยใช่ไหม
ขอแบบ example สักหนึ่งอันได้ปะ
อ๋อมีใครแบบถนัดลูกทุ่งไหมครับ
นี่เลยนี่เลยนี่
เอ
จัดเลยจัดเลย
อ
ได้ข่าวว่าแบบ
เออน้ำน้ำหวานดีกว่าอย่าถ่อมตัวน้องจัดเต็ม
ไม่อยากจะเก็บอะไรดีๆไว้ให้ดูในวันวันเสาร์เนาะ
เรียกน้ำย่อยก่อนเรียกน้ำย่อยก่อนนิดนึงเออ
ก็นิดนึงดิเออ
ห้าสี่สามสอง ขอบคุณครับ
ยังค่ะ
โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม โอ้
โอ้โห
ย
เพลงเพราะมาก
ฟังแล้วเสียวสันหลังว่าบเชียร์
หวาน ตอนเพชรประกวดลูกทุ่งเพชรก็ร้องเพลงนี้เหมือนกันแต่เพชรร้องไม่ได้ครึ่งหนึ่งของน้ำหวานเลย
ใช่ เพชรเพชรไม่น่าพูดฆ่าตัวเองเลยจริงๆอ่ะเห็นเห็นบอกว่าน้ำหวานแซ่บสุดแล้วในเรื่องธีมลูกทุ่งแต่มันจะต้องมีคนที่หนักใจที่สุดกับธีมนี้ใครยกมือมาซะดี
<laughs> ตอนนี้เอาจริงๆเพราะเพชรร้องไม่เป็นเลยจริงๆลูกทุ่งเนี่ยไม่ถนัดเลย ใช่ อืม ใครไม่ถนัดเลยอ่าไม่ขวัญ หลายคนเลยใช่ไหม
ได้แหละ
ๆเออ อืม
จะไปถึงมาหมดเลย
สมัยใหม่หน่อย
คอนเทมอะไรอย่างนั้นว้าว
เออ
จ๋า
อ
อ่าอาจจะไม่ได้เอื้อนเยอะแยะมากมายแบบอะไรขนาดนั้นเออ
ื ม
ลูกทุ่งก็ปล่อยเขาไป
เออ
เน้นแบบแบบเราแบบมันมากกว่า
เออ
พุ่งบ่นบ่น
<laughs>
พุ่งบ่นบ่น
เออไม่เน้นลูกคอไม่เน้นอะไร
แต่สีแดง สีแดงได้ทุกคนไหมครับลูกทุ่ง
สีแดงแล้วก็จะก็ก็ส่วนใหญ่ก็ก็โอเคอยู่
ส่วนใหญ่จะได้แต่
ส่วนใหญ่จะได้แต่ก็
ใช่ สามารถพัฒนาได้
ผม
บีได้ไหมบีได้ไหม
ก็ฝึกอยู่ฝึกอยู่ฝึก
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
อยู่
อืม
ฝึกอยู่เนาะช่วงนี้ก็มีเรียนมีร้องมีเต้นมีอะไรกันหมด
ค่ะงานค่ะแน่นมาก
ครับเหมือนเดิม
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคไอะอย่างนี้วันเสาร์มันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนมีอะไรแบบกิมมิคสักเล็กน้อยให้ผู้ชมเขาได้แบบรู้สักนิดนึงได้ไหมให้เป็นน้ำจิ้มเผื่อว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนใจจากอยู่ที่บ้านเฮ้ยฉันต้องไปดูงานแบบว่าวันจริงเลยดีกว่า
อ่า
ทุกอย่างที่คิดทุกอย่างที่คิดนะตอนนี้และที่ผ่านมาอยู่บนเวทีหมดทุกอย่าง
ใช่อะไรที่ไม่คาดคิดมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
อือฮึ
ว้าว
อ๋อลูกทุ่งคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหมอ่า
โอ้ยเป็น battle ด้วย
คู่เดิม
โอ้
อ่าฮะอ่าฮะ
ยังไงคะ production คะฝ่ายน้องลูกปลาคะ
อาทิตย์แรกนี่คือไม่ที่ประมาณ
เป็นคนเลยฮะ
จริงเหรอ ตายแล้ว
คุณจะควักอะไรออกมาโชว์อีก
ที่ที่ที่จะต้อง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำหนักไป
อ่าฮะ
เออ
<laughs> โอเคงั้นงั้นฝาก
มีหิมะมา
มีหิมะด้วยเหรอ
ไม่สาบาน
นึกว่าโอ้โห
ลาสเวกัส
โอเค
เออ
อะเนาะ
อ่าโอเค
ลาสเวกัสมันต้องมีอะไรที่แบบไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
อ่า
เยอะไป
อ่า
อันนี้พี่แนะนำ
เออดีนะดีอยากไปเลย
มันมาจากจิตใต้สำนึกของอาร์มหรือเปล่าอ่าโอเคเขาเรียกว่าอาจจะเปลี่ยนใจใครหลายคนที่อยากจะดูอยู่แค่บ้านตอนนี้อาจจะมาดูที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนาเราก็ได้เพราะฉะนั้นขอตัวแทนสักคนหนึ่งเขาเรียกว่าชวนเชิญเพื่อนๆให้รีบส่ง
<laughs> ครับ ใช่แล้ว อืม
เอส เอ็ม เอส เข้ามาลุ้นบัตรกันหน่อยดีกว่า
ครับผมเอาฝากหน่อยใครก็ได้ครับ
ดงอ่ะ
อาโดงอ่ะโดง
ก็อย่างที่บอกครับทุกทุกปีครับผมอ่าวีลูกทุ่งของเราของ เค พี เอ็น นะครับไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าจะ มาคิดดูนะฮะส่งมาที่
ค่ะ
มาที่ดูนะ ได้ครับผม ได้ใช่ไหมใช่ไหม
มาดูนะ
พิมพ์ทีค่ะ
พิมพ์มาที่ทีพิมพ์ทีครับผมส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าห้า
ค่ะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ร้อยที่นั่ง วี ไอ พี เลยนะแล้วก็ที่สำคัญได้หนึ่งร้อยคะแนนเอาไปโหวตด้วย
ใช่แล้ว
ใช่มันสำคัญมากเลยนะที่ร้อยคะแนน
อ้ออ้ออ้อ
เออวีคสองนี้อาจจะมีแบบว่า
อืม
คนออกหรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะ
หรือเปล่าด้วยเหรอ คือมันมีสิทธิ์ว่าจะไม่ออกด้วยเหรอ
ใช่ คือแต่ละปีจะไม่เหมือนกันแต่ละปีจะไม่ใช่อะไรกันได้
จริงมาก
บางที
เซอร์ไพรส์
บางทีอาจจะแบบไม่ได้ร้องอ่ะกำลังจะร้องเพลงมาแบบตัดไฟคุณตกรอบครับ
แบบ
เออ
อะไรอย่างนั้น
อาจจะมีนะ อาจจะมีนะ
ออกหมดเลยก็ได้
เออ
พี่เพชรจินสูงจัง
จริง
คุณต้องรอดูคุณต้องรอดูวันเสาร์นี้
จินสูงมาก
อาจจะกลับมาขึ้นเวทีใหญ่
กลัว
โอ้ยยังดีเลย <laughs> ก็มีพูดดีมากครับ
ไม่ไป
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนละกัน เขาเรียกว่าล่ำลากันกับเราไปพร้อมๆกันเลยกับ KPN Live สดแสบซีดขอบจอค่ะ
อามเลยละกันวันนี้แฟนคลับมาเยอะ
เออ จัดเต็มทำงานหน่อยค่ะอาร์ม
วันนี้นะครับ เค พี เอ็น ครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับเราชื่นชอบใครครับผมสามารถพิมพ์ เค พี เอ็น และตามด้วย หนึ่ง เอ็ก นะครับส่งมาที่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ห้า ห้า นะครับ
ว้าว
ติดตามพวกเราได้ที่นี่นะครับผมรายการ เค พี เอ็น Live นะครับทาง POP TV ครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ก็
ล่ำลากันไปเนาะ
โอเคเป๊ะมากครับน้องอาร์มเป๊ะมากจริงๆทำงานดีมากครับ
จริงๆทำงานดีค่ะสำหรับวันนี้ลากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
You are all I need. You're all I want.